สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ ซีซั่นนี้ รีแรงค์วันไหนวันนี้ทีม C มีคำตอบนะครับ ก่อนอื่นทุกคนคงจะคิดนะครับว่ารีแรงค์เนี่ยต้องรีสิ้นเดือนแน่นอนเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ มันมีวิธีการดูอยู่นะครับว่ารีแรงค์วันไหนนะให้กดไปที่ start ของการจัดระดับนั่นเองนะครับหลังจากนั้นกดไปที่ไต่แรงค์รับบัตรกันดาวนะครับ กดไปแล้วนะครับมันจะขึ้นบอกนะครับว่าฤดูกาลนี้เนี่ยเหลือเวลาในการไต่แรงค์ทั้งหมดอีก 17 วันนะครับ ก็ราวๆครึ่งเดือนของเดือนหน้านะประมาณวันที่ 15 ของเดือนหน้านั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ดู RoV Pro League อยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ย <laughs> ทารอนโดนทุกคนนะฮะไม่รู้ว่าจะกันบ้านไหวหรือเปล่านะครับโอ้สำหรับประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็คือง่ายๆนะครับว่ารีแรงค์วันไหนนะครับสรุปเลยก็คือรีแรงค์วันที่ 15 เดือนหน้านะครับก็มีเวลาในการเก็บแรงค์อีกประมาณ 15 วันทุกคน ซึ่งซีซั่นเนี่ยผมอาจจะไม่ supreme เหมือนกันนะเพราะว่า เดี๋ยวสิ้นเดือนนะครับก็ต้องไปสอบอีกนะครับไม่มีเวลาเล่นแน่นอนนะครับแค่ทำคลิปธรรมดาเนี่ยก็จะไม่มีเวลาอีกแล้วทุกคนนะครับก็เลยต้อง ดองไว้ก่อนทุกคนแค่ 20 ดาวนี้ผมก็เต็มเกินแล้วสำหรับใครที่คิดว่าอยากตัวเองอยากจะจบที่เท่าไหร่เนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะส่วนตัวเนี่ย ผมมาจบอยู่ที่ 20 ดาวก็โอเคทุกคน 20-30 ดาวนี่ก็โอเคละนะครับให้มันแบบว่า นิดนึงนิดนึงนะครับก็มานี้สำหรับคลิปนี้นะครับใครอยากจบแรงไรก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้ส่วนตัวผมอยากจบอยู่ที่คอน 30 ดาวนะครับสำหรับวันนี้นะสำหรับใครที่ดูเป็นแล้วก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับใครที่ดูไม่เป็นก็ยินดีด้วยครับวันนี้ผมมีคำตอบทุกคนวันนี้พี่เอกเล่นเกมทุกคนจมดินซันเกนแลนด์นะแค่ชื่อคลิปเนี่ยก็น่าสนใจแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยโอ้โหไฟโคตรเดือดทุกคนประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ทุกคนสามารถปิดไปได้เลยนะครับถ้าถามว่าพี่ทำไมพี่ต้องทำตอนนี้ด้วยครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ตอนช่วง เย็นๆเนี่ยผมจะช่วงเที่ยงคืนผมจะต้องแจกวันละพาร์ทนะครับแล้วมันต้องใช้เวลาเยอะฉะนั้นก็ต้องขอทำคลิปนี้เพื่อแยกกันไปนะครับเพราะว่าจะได้ลดเวลาอ่านคอมเมนต์ในคลิปหน้าด้วยนะครับคลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปแล้วก็ลดภาระของผมด้วยนะครับสวัสดีคุณวิไมเดียจริงๆแล้วก็ชอบทุกตอนที่เป็นแฟนแต่ชอบเวลาเขากินข้าวพิเศษนะครับเธอทำให้กับข้าวดูอร่อยไปหมดนะครับสวัสดีคุณไมเดียด้วยนะครับเดียดูจบด้วยอ่ะแฟนผมมามันเขินจังเลยทุกคนนะครับถ้าทุกคนเห็นอย่างเงี้ยทุกคนอาจจะคิดว่าผมมากินข้าวแบบน่ารักน่ารักใช่ไหมทุกคนผมแดกแบบกินแบบสวาปามทุกคนเคยเห็นบ้างเวลาคนหิวๆอ่ะ ประมาณนั้นประมาณนั้น <laughs> เฮ้ยอันนี้พลิกเฉยทุกคน ตอนนี้กำลังพลิกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องรีบอัดคลิป สวัสดีคุณบอลไม่ใช่ด้วยนะครับเห็นแล้วเกิดกิเลสนะ แต่ละกรอบเนี่ยสวยๆเท่านั้นทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ราคานี่สิหุดหูกันเลยทีเดียว สิ่งที่ชอบที่สุดที่เกี่ยวกับแฟนของผมนะครับคือการตั้งหน้าตั้งตารอแชทแฟนครับ รู้สึกตื่นเต้นดีนะเพื่อนผมทักมาผมไม่ค่อยตอบหรอก แต่ถ้าแฟนผมทักมาเนี่ย ผมรีบเลยครับ รีบไปซัดหน้าเพื่อนอะไรอะแต่เวลาผมมีปัญหาเนี่ยให้เพื่อนช่วยนะเห็นแก่ตัวจริงๆ แม่งเพื่อนนี่คือแบบหง่ำนะทุกคนสวัสดีคุณโจเซฟนะครับเมื่อวานเนี่ย ผมว่ามีโอกาสได้สูงมากับดวงต้องจัดแล้วล่ะครับผมชอบตอนที่เธอทักมาเนี่ยผมอ่านไปแล้วนะทุกคุณโจเซฟหางานให้ผมนะเนี่ยสวัสดีคุณชลทานด้วยนะครับชอบแมวตอนนอนสุดนะครับลังเลมากว่าจะซื้อวรพัฒน์ดีหรือเปล่านะครับถ้าไม่ซื้อล่วงหน้าคงจะปั่นไม่ทันเบล10แน่ๆแล้วตอนนี้โดนสวนกลับมาแล้วทุกคนไอ้เหี้ยเกมอย่างเดือดอ่ะ เลยคีบหมดยางคีบหมดแล้วโอ้โหแล้วคือ ทารอนแม่งพลาดเยอะมากทุกคนสวัสดีคุณนัทป่องด้วยนะครับชอบงานที่ดำน้ำนะสวัสดีนัทพงศ์ด้วยนะครับ ต้องจัดแล้วคุณพี่ผมจัดไปแล้วครับผมสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับสวัสดีคุณ H New ด้วยนะครับสวัสดีคุณอาทูเรียนะเปลี่ยนรูปใหม่นะครับน่ารักมากเลยนะคุณอาทูเรียนะเป็นรูปแมวนะครับผม พูดเยอะกูก็ลุ้นไปเฮ้อะนะครับ เขานัวผมเราทุกคนผมไม่รู้เขานัวแต่ถ้าสมมติใครแบบมาแนวนี้ผมจะกดใจแล้วผมก็จะไม่เถียงนะสวัสดีคุณซินเอ็นดีโอด้วยนะครับวันนี้ก็วาเลนเซียชนะทารอนไป ผมเชียร์ที่ไหนทีมนั้นบรรลัยทุกทีมเลยเยอะ แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณ พี่คนที่ขายโน้ตบุ๊กให้ผมด้วยทุกคนเขาขายอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับบวกค่าส่งด้วยก็เป็น 10,700 บาทนะครับแรงมากทุกคน ได้เป็น GPU เนี่ย CPU เนี่ยได้เป็น Ryzen 5 นะครับ 335 3350 33 3550H นะครับแล้วก็เป็น CPU เนี่ยเป็น GPU เป็นGTX 1650 นะครับซึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็เป็นสเปคที่โอเคทุกคนเล่นเกมได้เยอะมากๆนะครับซึ่งผมจะเอามาทำงานแต่ผมแม่งกิเลสเฉยทุกคนก็ต้องขอบคุณพี่เขามากๆนะครับแล้วพี่เขาเนี่ยอัพแรม SSD ให้ด้วยนะทุกคน SSD แล้วก็เหมือนเป็น1กิกอะ1เทราไบต์กับอีก SSD 200 กว่านะครับแล้วก็มีอัพแรมเป็น16กิกด้วยนะขอบคุณมากเลยพี่โคตรดีสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ดีมากๆนะครับขอบคุณมากจริงๆนะสวัสดีคุณ กายกันด้วยนะครับคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอ๋อฮะอ๋อฮะ สวัสดีคุณบอลไม่ใช่ด้วยนะครับราคา49คูปองเนี่ยมีเอฟเฟกต์ด้วย skin ไมก้าเนี่ยสวยสุดนะครับ skin แมวคิตตี้น่ารักดีครับ3 skin ราคา150 บาทคุ้มจัดนานๆจะมีแบบนี้อีกทีและก็ไม่ได้มาบ่อยๆด้วยนะต้องจัดแล้วใช่ไหมคุณบอลผมว่าต้องจัดแล้วนะสวัสดีคุณซินเอดิโอนะครับโคตรคุ้มเลยครับจัดหรือยังสวัสดีคุณชลธารนะครับยังไงก็คุ้มอ่ะได้ทั้ง3 skin เลยใช่ไหมสวัสดีณัฐพงศ์ด้วยนะครับสวัสดีคุณคุ้มจัดสวัสดีคุณพบด้วยนะครับ7ปองอ่ะได้ skin เทล ultimate นะขิงทำไมอ่ะ เราไม่ได้อะไรอ่ะทำไมทำกับเราแบบนี้สวัสดีโจเซฟด้วยนะครับผมว่า GM พยายามให้เราใช้คูปองนะครับเพราะว่าวรพัฒน์จะมาแล้ว กิจกรรมเนี่ยน่าซื้อเข้ามาซื้อใช่ครับผมคิดว่ามันเป็นการตลาดของ GM ไว้ทุกคนเหลี่ยมเตอะเนี่ย สวัสดีคุณเอฟนิวด้วยนะครับสวัสดีคุณอาร์บิกด้วยนะมาบ่อยแล้วผมจำได้สวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับสวัสดีคุณอาร์ทูเรียด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ดูคลิปนี้จบนะที่ทำคลิปนี้ออกมาเพื่อที่จะ
ตอบคำถามหลายๆคนที่ไม่รู้นะครับว่าซีซั่นนี้เนี่ย re-rank วันไหนแล้วก็เป็นการลดภาระของผมช่วงเที่ยงคืนด้วยนะเพราะว่าเที่ยงคืนของผมเนี่ยต้องแจก Valor Pass นะครับฉะนั้นในคลิปอาจจะยาวฉะนั้นก็เลยมาอ่านคอมเมนต์ในคลิปนี้ก็เลยละกันนะครับประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครดูจบนะพิมพ์มาหน่อยนะครับว่า39แล้วก็ เที่ยงคืนนี้เราจะแจก Valor Pass กันอย่าลืมมาดูด้วยนะครับว่าใครได้ Valor Pass แล้วสมมติคืนเนี่ยผมแจกแล้วได้ Valor Pass เมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะแจกตอนนั้นเลยทุกคนแจก Valor Pass เลยนะครับส่วนเดี๋ยวกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจกอีกวันหนึ่งนะเป็นการสุ่มแจกนะครับแล้วก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะสำหรับคนที่ดูคลิปตอนนี้นะครับ กิจกรรมที่จะถึงตอนเที่ยงคืนนี้เป็นกิจกรรมแจก4รางวัลสำหรับขาประจำแล้วก็1รางวัลสำหรับขาจรนะครับรางวัลเนี่ยสมมติมีขาประจำ เล่นไม่ถึง4คนนะครับ เราสมมติมีเล่น3คนแล้วก็เอา3ไปหาร80บาทแล้วก็แจกนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าผมมาเสียแน่ๆอยู่แล้ว100บาทแต่ว่าคนที่ได้สมมติคนเล่นกิจกรรมเนี่ยน้อยๆ ก็จะคนที่ เล่นเนี่ยก็จะได้เยอะนะครับสำหรับขาจรเนี่ยไม่เป็นไรนะที่ผมเห็นเนี่ยคือขาจรตอนนี้มีอยู่คุณกาย1คนคุณณัฐพงศ์1คนแล้วคุณภพ1คนรวมเป็น3คนนะครับแล้วคุณอาบิ๊กไม่รู้ดูจบหรือเปล่านะครับก็สามารถที่จะมาเล่นกิจกรรมกันได้นะครับช่วงเที่ยงคืนนะครับก็โอกาสออกของคนที่เป็นขาจรเนี่ยก็คือ1ใน3เนาะฉะนั้นก็ลองเล่นกันดูได้นะทุกคนสำหรับคลิปหน้าเนี่ยผมไม่รู้ว่ายอดวิวเยอะหรือเปล่าแต่สมมติตามผมจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าจะต้องมีคนได้20บาทจากผมไปแน่นอนนะครับก็คุณก็จะได้เลือกนะว่าจะเอา20บาทหรือจะเอาให้ผมเติมคูปองในเกมนะครับผมสามารถ เติมให้คุณได้เลยนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ขาประจำเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเล่นกันเยอะอยู่แล้วทุกคนแต่สมมติเล่นเกิน4คนเนี่ยก็จะเป็นการสุ่มแจกนะครับเป็นหมุนวงล้อตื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 ้อแล้วก็แจกนะตอนแรกเนี่ยผมคิดว่านะผมจะแจกเป็น50บาทคนหนึ่งไปเลยทุกคนแบบ80บาทคนหนึ่งไปเลยแต่ว่าคิดไปคิดมาเนี่ยผมอยากจะกระจายรางวัลให้ได้ทุกคนมากกว่านะครับ ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ดูคลิปนี้จบอย่าลืมมาเจอกันวันนี้เที่ยงคืนผมจะแจก Valor Pass ตื่นเต้นมากๆทุกคนผมรอที่จะแจก Valor Pass รอตั้งแต่สมมุติแบบอันนี้ Valor Pass ซีซั่นที่11อะเดือนหน้าอะไรอีก2เดือนผมรอตั้งแต่วันนั้นละคือจำได้ไหมอีก2เดือนผมว่าอุ้ยเมื่อไหร่ถึงอีก2เดือนว่าอยากแจกอยากแจก <laughs> วันนี้ทุกคนก็ ผมอยากจะบอกทุกคนอีกครั้งนะครับว่าการที่ผมมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะทุกคนช่วยกันนะครับแต่ผมจะไม่มีทุกวันนี้เลยถ้าไม่มีทุกคนฉะนั้นการที่ผมแจก Valor Pass กับการที่ผมแจกรางวัลไอ้100บาทของผมอ่ะก็คือเป็นการตอบแทนทุกคนที่มาดูคลิปผมจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับยังไงก็ต้องเจอกันตอนเที่ยงคืนละกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้เนี่ยขออนุญาตไปดูพี่เอกแล้วก็ออกไปซื้อข้าวกินก่อนนะทุกคนผมเพิ่งกลับมาจากข้างนอกครับเพิ่งออกไปซื้อหมูมานะครับแล้วก็หั่นหมูใส่ตู้เย็นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ รอที่จะไปซื้อกับข้าวนะครับกับข้าวที่ผมจะซื้อในวันนี้เนี่ย กินอะไรดีวะ แต่ทุกวันผมจะซื้อเป็นหมาล่าทุกคนเป็นไม่ใช่หมาล่าเป็นชาบูหมาล่าปกติจะเป็นน้ำดำใช่ไหมแต่วันนี้ผมสั่งเป็นชาบูทุกคน คิดก็หิวแล้วอ่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าละกันบ่นเยอะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าเที่ยงคืนนี้แหละไว้เจอกันบ๊ายบายครับผม